สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ เจอกับอิ๋วอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้อิ๋วเพชรยนต์นะคะ มาอัปเดตสต็อกในส่วนของตัวรถเก๋งรถ PPV รถ SUV ให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะ ใครที่กำลังมองหารถสวยสภาพดีรถใช้งาน จัดมานะคะ ดูแลกันเลยนี่ ดูแลกันแบบสวยๆงามๆ โดยการมอบรถสวยๆโครงสร้างเดิมๆให้พี่ๆค่ะ ใครมองหารถสภาพว้าวๆมองหารถฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นนะคะ โซนนี้ในเรทประมาณแค่ 6,000 กว่าบาทต้องทักเข้ามาได้แล้ว กดติดตามช่องให้อยู่ได้เลยนะคะ รบกวนพี่ๆค่ะไม่เหลือบ่ากว่าแรงเนาะกดติดตามช่องนะกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้อิ๋วด้วยนะคะใครที่มองหารถเก๋งสภาพดีๆหรือนะคะมองหารถ 5 ที่นั่ง 7 ที่นั่ง มองหารถ SUV มองหารถ PPV นะคะคลิปนี้ขอนำเสนอเลยสำหรับคันแรกนะคะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงค่ะ รถที่นี่สวยอยู่แล้วนะคะ ไว้ใจบริษัทเพชรยนต์ได้นะคะ ในส่วนของรถแต่ละคันสามารถฟรีดาวน์ได้ทั้งหมดนะคะติดตามช่องอีกไว้นะคะ แล้วก็ทักเข้ามาสอบถามข้อมูลตามช่องทางที่ให้ไว้ด้านล่าง เบอร์โทรค่ะโทรด่วนได้เลย เป็นเบอร์ส่วนตัวค่ะ สามารถโทรได้ตลอด 24 ชั่วโมงไม่ต้องเกรงใจ ทวนเบอร์ให้อีกทีค่ะ 0987067324 เบอร์นี้ทักเข้ามาได้ตลอด 24 ชั่วโมง แค่เซฟเบอร์นะคะลงในเครื่องเซฟว่าอยู่นะคะเพชรยนต์นะคะไลน์ขึ้นทักเข้ามาได้เลยสอบถามข้อมูลได้ตลอด 24 ชั่วโมง บอกเลยนะ รถที่นี่ออกได้ทุกอาชีพฟรีดาวน์ได้ทั้งหมดนะคะไม่ติดปัญหาแบ็คลิสบูโรพี่ขาทักแชทเข้ามาได้เลยสอบถามข้อมูลไม่ซื้อไม่ว่าไม่เป็นไร อยู่ต่างจังหวัดไม่ใช่ปัญหาเจ้าหน้าที่ในส่วนของเรื่องเอกสารนะคะ ไปหาพี่ๆได้ถึงหน้าบ้านหน้าชั้นเรือนเลย เพราะฉะนั้นรถสวยๆสภาพว้าวๆปล่อยหลุดมือไปไม่ได้ ถ้าต้องการหารถไว้ใช้งานนะคะ ต้องการหารถฟรีดาวน์ผ่อนเบาๆนะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยสักบาทเดียวค่ะ เอาบัตรประชาชน1ใบมาแลกกันเลยนะคะ พร้อมกับเครดิตดีๆนะคะ รายได้ขอ 1.5 เท่าขึ้นไป เพราะรถที่นี่เกรด A ผ่านการตรวจสภาพค่ะ 274 รายการจากบริษัทตรวจรถชั้นนำนะ เพราะฉะนั้นสบายใจได้รถที่นี่เกรด A ทุกคันไปที่ไหนไม่จบมาที่นี่จบแน่นอน ไม่ต้องใช้คนค้ำเอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ มีอะไรติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ตลอดเลย เริ่มต้นจากคันนี้กันบ้างดีกว่า รถเพิ่งเข้ามาใหม่สภาพสวยๆ สภาพว้าวๆ ใครที่เป็นสาย 5 ประตูสายแฮชแบ็กชอบรถอีโคคาร์จัดมาเลย สีเทาดำค่ะคันนี้ ได้เป็น Toyota Yaris สภาพเดิมๆ สภาพว้าวๆเลยนะคะ คันนี้ 1.2 นะคะ ตัวสปอร์ตพรีเมียมได้ปี 2022 ใช้งานน้อยมากๆนะ คันนี้ใช้งานน้อยมากๆ เพียงแค่ 54,000 กิโลเมตรเท่านั้น ราคาหันลงมาจากป้ายแดงเกือบ 300,000 เลยนะคะ ราคาหันลงมาจากป้ายแดงถือว่าเยอะมากๆ เหลือเพียง 459,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นนะคะในเรทประมาณ 7,000 นะคันนี้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นในเรทประมาณ 7,000 ฟรีดาวน์ค่ะนะคะออกได้ทุกอาชีพขอรายได้ 15,000 บาทนะคะ ทักเข้ามาได้เลย แคปคันนี้ได้เลย ป้ายทะเบียนนี้เลยกไก่วแหวน 495ต่อมาจากคันที่ 2 ค่ะ ถ้าไม่ชอบนะคะ ในส่วนของ Eco Car จัดมากับแบรนด์ Toyota ค่ายเดียวกันนะคะ คันนี้เลยกับ Toyota CHR สีแดงนานๆมีเข้ามาทีคันนี้หลังคาสีดำด้วยนะคะ ได้เป็นตัว 1.8 นะ คันนี้ตัวไฮบริดด้วยค่ะ เส้นสายนี้ไม่ต้องห่วงสภาพโคตรดีนะว้าวมากๆนะคะ ออปชั่นเนี่ยมาเต็มนะคะ ในส่วนของตัวแบตเตอรี่ไฮบริดนะคะมาเลยนะคะ เหลือครบๆป้ายทะเบียนนี้แคปมาเลยค่ะ 6 ขอไข่ชอเชิญ1869นะคะอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ กับคันนี้นะคะ โคตรสวยนะ สภาพว้าวเลยนะคะ ให้ ด้านหลังยังมีอีกเยอะๆเลยเดี๋ยวพาเดินนะคะ ด้านหลังยังมีอีกเยอะๆให้เห็นกันแบบนี้เลยอ่ะต่อมานะคะคันต่อมาอยู่ข้างๆกันสักหน่อยนะคะใครต้องการนะคะไซส์ขนาดใหญ่ขึ้นมาอีกสักนิดนึงนะคะค่ะกับคันนี้เลยขอเสนอสีดำดุดันแบบนี้กับ Toyota Corolla Cross ของเรานะคะ 1.8 นะคะคันนี้ 1.8 นะ ฟรีดาวน์ได้ทุกคันนะเน้นย้ำว่าฟรีดาวน์ได้ทุกคันนะคะทักเข้ามาสอบถามตามป้ายทะเบียนได้เลย หรือสอบถามรุ่นอื่นก็ได้ มีรถเก๋งผ่อนเริ่มต้นฟรีดาวน์นะคะ 4,000 กว่าบาทเป็น Vios เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะได้เลย 1.8 นะคะ ตัวไฮบริด premium safety ตัวท็อปสุดบนตารางเหลือเพียง 739,000 ได้รถปี 2020 ใช้งานแสนเดียวใช้งานเพียง 100,000 กิโลเมตรเท่านั้น ฟรีดาวน์ได้เลยคันนี้ผ่อนเริ่มต้นหมื่นต้นเท่านั้นหมื่นต้นๆเลยคันนี้ผ่อนเริ่มต้นหมื่นต้นๆเลยนะคะ ผ่อนยาวได้ถึง 7 ปี 84 งวด หรือถ้าใครต้องการดอกเบี้ยถูกๆ เริ่มต้นเลย 2.39% ต่อปี ผ่อนเลย 4 ปีได้นะคะ ผ่อน 4 ปีได้ดอกเบี้ย 2 บาทกว่าถือว่าถูกมากๆ ดอกเบี้ยคงที่นะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ไม่มีแบบบอลลูน ไม่มีแบบโอ้โหนี่ไม่มีแบบมาแพงตอนหลังนะคะ ตลอดอายุสัญญานะคะส่งคงที่เลยนะคะ ใครอยากได้นะคะ ทักเข้ามาได้เลยอ่ะต่อมานะคะ สาวก Honda จัดมาเลยค่ะกับ Honda CRV นะคะ สีดำดุดันสภาพสวยสภาพว้าวคันนี้นะคะ บอกเลยนะสภาพ ถ้ามาเห็นนะ อยากให้มาเห็นรถมากๆ อยากให้มาชม หรือว่ามาทดลองขับใครอยู่ละแวกใกล้เคียงกับบริษัทเพชรยนต์นะคะ ติดต่อหาเซลล์อิ๋วได้นะคะ เบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่าง 0987067324 ทักแชทเข้ามาได้ตลอด 24 ชั่วโมง คันนี้ Honda CRV นะคะ มาดูสเปคกันสักนิดหนึ่งสภาพนี่โคตรสวยมากนะคะอิ๋วเห็นเนี่ยอิ๋วเห็นเขาทุกวันนะคะ สวย 2.4 ตัว S คันนี้โฉมแบบ Minor Change นะคะ ปี 2021 ใช้งานเพียงแค่ 85,000 กิโลนะคะ เหลือเพียง 785,000 บาท 789,000 บาท โทษทีค่ะ 789,000 ฟรีดาวน์ผ่อนเลยประมาณ 15,000 16,000 คันนี้ไม่เกิน 16,000 14,000 15,000 ถ้างั้น นะคะถ้ารับรายได้รวมนะคะ 30,000 ไม่คิดภาระเลยนะคะ เครดิตไม่มีปัญหาจัดมาเลยคันนี้นะคะ รอผ่อนอย่างเดียวไม่ต้องใช้เงินดาวน์ต่อมานะคะ สาวก Honda นะคะ จัดไหมจัดไหมเวลอสก็เป็นรุ่นอีกขายดีอีกหนึ่งคันนะคะ1รุ่นสำหรับคันนี้เลยกับ Toyota Veloz 1.5 คันนี้ 1.5 ตัวพรีเมียมนะคะ ปี 23 ไมล์60,000 เหลือเพียง 659,000 นี่ให้เห็นสภาพรอบคันสวยมากๆนะคะผ่อนเริ่มต้นประมาณ 10,000 ค่ะคันนี้ผ่อนเริ่มต้นประมาณ 10,000 11,000 ประมาณนี้ฟรีดาวน์จัดมาเลยกับลอสเวลอสคันนี้สวยมากๆนะคะ อยากให้มาเห็นข้างในนี่บอกเลยว่าคุมโทนสีดำนะคะ สะอาดสะอ้านโคตรสวยนะคะ หรือนะคะใครอยากได้โคโรล่าครอสคันนี้นะคะ สีขาวมุกเมื่อกี้จัดสีดำให้แล้วนะคะคันนี้สีขาวมุกสเปคนี่แบบเลยไม่ต้องห่วงนะคะสเปค ของรถที่เนี่ยรถเกรด A ทุกคันนะคะ รถเกรด A ทุกคันไม่ต้องห่วงในเรื่องของคุณภาพ คันนี้ 1.8 ไฮบริดพรีเมียม 779 ปี 22 ไมล์ 73,000 779 ปี 22 ไมล์ 73,000 นะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นในเรทเพียงประมาณ 12,000 จัดมาเลยนะคะ ไม่ว่าจะเอาคันไหนได้ทั้งหมดฟรีดาวน์ทั้งหมดไม่เชื่อเหรอ ถ้าไม่เชื่อมาลองดูนะคะ ไปที่ไหนไม่จบมาที่นี่จบแน่นอน ต่อด้วยนะคะคันนี้ค่ะนะสำหรับ Toyota CHR สีขาวมุกของเรานะคะตัวไฮบริดเช่นเดียวกัน คันนี้ก็ตัวไฮบริดเช่นเดียวกันนะคะ ป้ายทะเบียนสวยมากๆเลย 5กไก่ทอทง 7 แล้วก็ตอง 3 เลยคันนี้กรุงเทพมหานครใครไวใครได้นะ คันนี้ใครไวใครได้นะ โคตรสวยสภาพว้าวว้าวสุดๆเลยนะคะ ว้าวสุดๆเลยคันนี้นะคะ1.8 ตัวไฮบริดตัวมิดค่ะ คันนี้ 499,000 บาทได้รถปี 2018 ฟรีดาวน์ได้เลย ผ่อนหลักพันนะ คันนี้ผ่อนอยู่หลักพันนะ ผ่อนอยู่ประมาณ 8-9 พันนะคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 8-9 พันเอง เพราะฉะนั้นชอบคันไหนจัดเลยคันนั้น หรือจะชอบคันดุดันแบบนี้ไหมแต่งหล่อจัดมาให้แล้วเรียบร้อยกับ Toyota Yaris นะคะตัว 5 ประตูดูไฟ คันนี้ไฟแบบ Full LED หลังคาดำจัดมาให้นะคะ สเกิร์ตจัดมาให้แล้วรอบคันนะคะ ติดสติกเกอร์ออกมาจากโรงงานชุดแต่งมาจากโรงงาน เพราะฉะนั้นรถสวยสภาพว้าวเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะคะ คันนี้ก็ฟรีดาวน์ได้ผ่อนเริ่มต้นในเรทเพียงประมาณนะคะ 7,000 กว่าบาทนะคะ คันนี้ผ่อน 7,000 กว่าบาทนะคะ ได้รถสภาพว้าวๆสภาพดีๆ ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรนะคะ ใช้งานต่อได้เลยอ่ะมาคร่าวๆนะคะ ด้านหลังนะคะ อันนี้ก็ CHR เหมือนกันนะคะ CHR เหมือนกัน แล้วก็ในส่วนของตัวนะคะ ยาริส 1.2 นะคะ อันนี้เป็นตัวหน้าโฉมปัจจุบันเลยนะคะ สีหายากด้วยนะ สีเนี้ย สีหายากด้วยป้ายทะเบียน 5 ขอไข่ชอเชอ 8495 นะคะ มาดูกันว่ามาชมกันว่าคันนี้สเปคอะไรนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ New 1.2 ตัวสปอร์ตปี 2023 ไมล์ 7,000 โล คันนี้ไมล์ 7,000 โลนะ 479,000 บาท โอ้โห ได้รถแบบน้องป้ายแดงเลย ใครชอบคันนี้ ทักเข้ามาได้เลย ไมล์เนี่ยไม่มีการกรอแน่นอนนะคะ พิสูจน์กันได้นะคะ รถปีเดียวใช้งานเพียงแค่ 7,000 กิโลเมตรรีบเลยนะคะนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเพียง 7,000 เท่านั้นเองทักแชท add ไลน์เข้ามานะคะนี่ให้เห็นในส่วนของนะคะภาพรวมๆนะคะชอบคันไหนทักได้เลยนะคะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทั้งหมดนะคะทุกคันเลยอิ๋วพาเดินแบบนี้เลยนะคะหรือใครที่บอกว่าหุยแล้วถ้าเป็นพวก Fortuner หรือว่ารถตู้รถกระบะมีไหมมีนะคะมีนะคะมีทั้งหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นชอบคันไหนทักแชทเข้ามาไม่จำเป็นเฉพาะรถคันที่อยู่ในคลิปนี้นะคะ ใครที่นะคะชอบแล้วนะคะหรือมีคันที่โดนตาโดนใจแล้วกดติดตามช่องไว้ให้อิ๋วด้วยนะกดติดตามช่องไว้ให้อิ๋วด้วยกดแจ้งเตือนกด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งนะคะเพื่อไม่ให้พลาดเวลาอิ๋วอัปเดตรถสวยรถสภาพดีบางทีมีรถราคาหลักหมื่นเข้ามานะคะต้องไวนะคะเพราะฉะนั้นใครชอบแล้วนะคะอยากได้คันไหนติดต่อเข้ามาตลอด 24 ชั่วโมงต่างจังหวัดซื้อได้นะคะเจ้าหน้าที่เรื่องเอกสารไปหาพี่ถึงหน้าบ้านหน้าชานเรือนเลยนะคะไม่ต้องเป็นกังวลเตรียมเอกสารไว้ที่บ้านทักแชท add ไลน์ติดต่อเข้ามาได้ตลอด 24 ชั่วโมงรถสไลด์เราก็มีบริการส่งให้ได้ทั่วประเทศบริการช่วยเหลือฉุกเฉินมีให้ตลอด 1 ปีนะคะแถมนะคะมีประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยนะคะมีการตรวจรถให้ด้วยเพราะฉะนั้นรถที่นี่ไม่ต้องห่วงนะคะฟรีดาวน์ได้ทุกคันสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะที่ติดตามนะคะที่รับชมนะคะชอบคันไหนทักแชท add ไลน์เข้ามาได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ